สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับ Nicha Games กันอีกแล้วนะคะ เย้นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกม Toca Life World นั่นเอง โอเค แถมวันนี้นะคะเราไม่ได้มาเล่นละครเกมแต่เรามี challenge กับทีก้านั่นเองค่ะ มาดูกันเลยว่า challenge อะไรกันค่ะ แต่งชุดอย่างนี้ใส่หน้ากากแบบนี้ รู้กันหรือเปล่าคะว่าทำอะไร ติ๊กตักติ๊กตักเฉลยค่ะ เราจะมาแข่งกันวาดรูปนั่นเองค่ะ กับนิชา แล้วก็ทีก้านั่นเองค่ะ <laughs> ใช่ใช่แถมวันนี้นะคะทีก้าไม่ได้ใส่แว่นด้วย <laughs> ไหนไหนเปิดหน้ากากมา <laughs> ไม่ได้ใส่แว่น ก็สวยดีเหมือนกันนี่คะ พี่บอกว่าตอนหนูใส่แว่นสวย แต่ตอนไม่ใส่แว่นไม่สวยหรอไง อืม ขอโทษก็ไม่ได้อย่างนั้นซะหน่อย <laughs> พี่ก็เปลี่ยนชุดเป็นสีด้วยแน่เลอะสีไปเมื่อกี้เพราะว่าวาดสเปรย์อันนี้นะคะ ใช่ใช่ใช่เดี๋ยววันนี้เราจะมาวาดรูปกันค่ะ โดยให้กรรมการก็คือพวกนี้ค่ะ มีเอิมมี ผมชื่อว่า เงินฮะ แปลว่าสีน้ำเงินหรือว่า ผมมีชื่อน้ำเงินกับชื่อฟ้าฮะ ผมมีสองสองชื่อแต่ส่วนใหญ่เขาจะเรียกว่าเงินนะฮะ อ๋อ คุณชื่อน้องเงิน เออพี่เงิน อ๋อใช่ค่ะ ชื่อว่าพี่เงินแล้วคนนี้คะ พี่คะ อ๋อ พี่ชื่อว่าพี่ชมพูนั่นเองค่ะ พี่ภู พี่ชมพู ใช่ค่ะ เรียกสั้นๆก็ได้ว่า ชมหรือว่าภูก็ได้ค่ะ แล้วอีกคนเนี่ยคะ ดิฉันชื่อว่า ชื่อว่าขาวค่ะ ส่วนคนนี้ก็เป็นพี่ชายของฉันชื่อว่า ดำค่ะ นี่ไอพี่พูดดังสิ ขอโทษจ้ะพี่ นี่ ผมชื่อว่าดำฮะ <laughs> ใช่ค่ะ <laughs> แต่ละคนก็มีเป็นสีกันหลากสี แล้วก็เลยจะเอามาวาดรูปสีนะคะ เอ่มกรรมการก็จะช่วยบอกว่าเราจะวาดรูปอะไรนะคะ เดี๋ยวลบก่อนนะ ปิงลบเสร็จแล้วค่ะ แล้วเราก็มาวาดกันเลย เริ่มแรกคืออะไรคะ โอเค เลิกเลิกใครก็ได้เอ่มยกมือขึ้นให้หน่อยค่ะ ผมฮะ โอเค พี่เงินนะคะ จะเอาวาดรูปอะไรหรอคะ วาดรูปเด็กผู้หญิงฮะ เด็กผู้หญิง <laughs> อ่าใครเริ่มก่อนดีคะ เอ่มนิชาก็ได้ โอ้ หนูเป็นทีมแรกใช่ไหมโอ้ไม่เอาดีกว่าน้องดีกว่าเอาอะไรกันแน่พี่คะ หนูล่ะคะหนูจะวาด ชุบ <laughs> วาดไม่สวยแน่เราอ่ะ พี่ ชูเพ แล้วก็ตุ๊ดตุ๊ด ปุ๊ชม ชมพูกแก้ม แล้วก็มีขนตาด้วย อือฮึ ชุบ ชู สวยมาก นี่เป็นกระโปรง <laughs> ฮ่าที่น้องวาดอ่ะ พี่หนูวาดสวยออก ไม่สวยเลยพี่มาว่าหนูอ่ะ หนูโกรธแล้วนะ ฉีกค่ะ วาดหามาก พี่นิชาค่ะ ก็มันตลกทั้งคืน เสร็จแล้วค่ะ โอเคปริ้น <laughs> นี่ผลงานของทีก้าถือมัน พี่นิชาว่าไม่สวยหรอกหนูว่าสวยกว่าแฮะ ทีก้า พี่รู้ว่าอันเนี้ยพี่ต้องชนะ พี่วาดสวยตรงไหนฮะคอยดู ขอให้พี่วาดไม่สวยเถอะ ทีก้าพี่วาดสวยอยู่แล้ว ชุบ หามากเลยที่พี่ว่า ใช่ หาตรงไหน มาว่า ดูเรา ดู แล้วก็มาบอกพี่วาดไม่สวย หนูนั่นแหละวาดไม่สวย หืมพี่นิชา <laughs> นี่อย่างงี้สวยไหม ไม่อ่ะ อืม นี่เดี๋ยวพอวาดเสร็จอ่ะเดี๋ยวน้องต้องบอกว่าสวย ไม่หรอก หนูไม่บอกว่าสวยหรอกเพราะพี่ยอมวาดไม่เคยสวย อืมสวยไม่สวยสวยไม่สวย ก็ได้ พี่สวยกว่า รูปที่พี่วาดพี่นิชาพี่บอกก็ได้แสดงว่าของหนูก็ต้องสวยกว่าสิ นี่แล้วน้องระบายสีหรือเปล่าเถอะ ระบายไม่ระบายนี่ดูระบายอ๋อใช่พี่ลืม พี่อะ พี่นิชาพี่นิชาแอบระบายสีแสดงว่าพี่ชาก็แพ้ไม่เกี่ยวนะ พี่สามารถแก้ได้ พี่ไหนบอกว่าแก้ได้ไง <laughs> เฮ้ยพี่จะว่าผิดใช่บอกแล้วพี่ต้องแพ้ไม่หรอก ความพยายามไวหน่อยสิโอ้ยพี่ปากเหมือนปลาเลย ใช่ โอเคเกม ไม่สวยอ่ะ ใช่น้องพูดถูกแล้ว พี่ว่าไม่สวยเลย ค่อยๆค่อยๆเฮือบอ่ะ พี่อะไรเหรอ พี่ใช้ผู้กลางยักษ์เถอะ ผู้กลางผู้กลางไม่มีมีแต่ผู้กัน อ๋อค่ะ ผู้ไม่ชะเลย ก็หนูไม่รู้ว่าหนูพูดไม่เป็น พูดไม่เป็นเหรอ ใช่ แล้วหนูที่หนูพูดอยู่คืออะไร ก็พูดอยู่ไง เฮ้ย งงกับที่หนูพูดแล้วเกิน หนูนั่นแหละงงกับที่พี่พูดอ่ะพอเถอะ ว้าว เจ๋ง ใช่พี่ชาจะวาดเป็นเจ้าหญิง เจ้าหญิง โอ้โห สวยอ่ะ พี่หนูคิดว่ามันจะหมดเวลาเอาไหมอ่ะ หรือว่าเราวาดแต่เจ้าหญิงอ่ะ น่าจะใช่ โอเค แล้วก็ ระบายตรงชุด สวย สวย พี่ พี่วาดแบบไม่มีขา เจ้าหญิงไม่มีขา อะไร ก็ ก็สมมติเราเป็นกล้องไง แล้วเราไม่ได้ถ่ายตรงขาเหมือนเวลาถ่ายรูปเราไม่ได้ถ่ายตรงขามันก็เลยเป็นอย่างนี้ จริงเหรอ ใช่ พี่โม้หรือเปล่า ไม่ได้โม้ อืม แน่ใจเหรอ แน่ใจ พี่เสียงสูงนะ แน่ใจจริงๆสิ อืม เจ้าหญิงสุดสวยของพี่ สุดสวยเลยเหรอคะ ใช่ก็มันสวย เอ้ย ก็เขาสวย พี่เรียกว่ามันอะ อ๋อใช่ ก็มันไม่มีชีวิตนี่ ในภาพที่พี่เขียนว่า แล้วแต่แต่เขาเป็นเจ้าหญิงนะ เขาก็เป็นคน ใช่ น้องเรียกว่าสมมติก็ได้ สมมติแปลว่าอะไร มันสมมติไม่มีจริง ก็สมมติไง อืม พี่อะชอบเถียง น้องก็แหละชอบเถียง พูดเยอะอะเรา โกรธเย้า นี่ทีก้า พี่ต้องใช้สมาธิในการวาดเข้าใจไหม มามาพูดมาพูด พี่ชายมีสมาธิไหม อืม พี่อย่างนี้ก็ไม่ได้พูดเลยเดี๋ยวคนผู้ชมลุกก็ ปิดเสียง ก็ได้น้องก็พูดไปสิเล่านิทานเจ้าหญิงได้ก็โอเคกาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว แต่ก็ไม่ได้นานนะเพิ่งเองแล้วจะนานหรือไม่นานกันแน่ก็ก็ไม่รู้อ่ะเอาเอาเอาจะนานหรือไม่นานเอาเลือกมาสักอย่างหนึ่ง นานก็ได้โอเค เอาพูดมาที่นานหรือไม่นานนานโอเค กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเจ้าหญิงสุดสวยชื่อว่าทีก้าแหมเอาตัวละครหนูเลยนะไม่เอาพี่ชาวไม่เอาพี่ชาวว่าไม่สวยหนูว่าสวยกว่า กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเจ้าหญิงสวยสวยชื่อว่าเนาะเด็กหญิงทีก้า เขาเป็นเด็กที่ฉลาดเก่งแถมยังวาดรูปสวยด้วยค่ะจริงเหรอเขาชอบดมดอกไม้ แล้วก็ชอบดมดอกไม้ค่ะ ชอบดวงดอกไม้ทานตะวันค่ะ เพราะทีก้าชอบกินเม็ดเล็ดทานตะวันค่ะ จบยังยังค่ะ โอเคจะจบเมื่อไหร่ ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะ ยังไม่จบใช่ไหม ใช่ค่ะ โอเค แล้วก็เจ้าหญิงทีก้าก็มีพี่ชื่อว่า นิชา เขาเป็นพี่โตของฉัน <laughs> มีพี่ชายอยู่ด้วย แล้วก็มีพ่อแม่ ด้วยค่ะ โอเคเสร็จแล้วปิ้น มามาลองถือกัน กรรมการช่วยบอกหน่อยว่าใครวัดสวยหนึ่งหรือสอง ทุกคนคะ ช่วยมาบอกก็ได้นะคะว่าชอบรูปไหน รูปที่หนึ่งของทีก้าหรือว่ารูปที่สองของพี่ชาคะสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะคะ <laughs> นี่คือเจ้าหญิง ส่วนนี่ก็คือเจ้าหญิงของหนู ใครสวยกว่ากันสามารถคอมเมนต์ได้ค่ะหนึ่งหรือสองนั่นเองค่ะ หรือพิมพ์ชื่อก็ได้นะคะ ใช่ค่ะ โอเคหยิบป้ายของกรรมการ นี่พี่หาป้ายมา ของทีก้าก่อนดีกว่า เย้หมายเลขหนึ่งของทีก้า ของทีก้าต้องสิบ อืมของพี่ชายต้องสิบแน่เอิมพี่คะแล้วไหนพี่เงินนะคะ อ๋อพี่เงินเขาไปปัสสาวะอาจารย์ อ๋อค่ะ เอิมเอ้ามีแค่สามคน ของทีก้าคืออะไร เอิมค่ะเอิม ให้รางวัลเจ็ดเลยค่ะ ว้าวเจ็ดเลยเหรอ เลขสวยอยู่นั่นเนี่ย ใช่ค่ะ ของทิก้าเจ็ด อ่าของพี่สองดีกว่า เออ พี่ว่าหนู พี่ขาวคะ หืมก็ก็มันเป็นความจริงอ่ะ พี่พี่ดำให้ สี่นะจ้าสี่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  เจ็ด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 สอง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 สี่ เจ็ดร้อยยี่สิบสี่ ฮะ เจ็ดร้อยยี่สิบสี่คืออะไร เอ้ยก็ได้เจ็ดสองสี่นะคน น้อยยังไม่มีสิบเลยอะ ตาของพี่แล้วล่ะได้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  สิบเลยเหรอคะพี่ชมพูบอกสิบพี่ขาวบอกสิบพี่ดำบอกสิบขอบคุณมากเลยนะคะ <laughs> เชิญตบมือให้ตัวเอง พี่ต้องบอกสิเชิญตบมือให้หน่อยค่ะ เออเราเป็นคนวาดที่สวย อืมพี่จัน มันไม่แฟร์เลยอ่ะ เน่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  โกรธแล้วนะ <laughs> ทุกคนคะชอบรูปของไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะรูปทีก้านิชา หรือว่าบอกคะแนนให้ด้วยนะคะว่า พี่นิชาหรือว่าทีก้าก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ <laughs> ไม่อยากจะคุยกับพี่นิชาไปดีกว่า หนูจะไม่คุยกับพี่ชายี่สิบสี่ชั่วโมง ฮะ ก็ได้พี่ก็ไม่คุยกับทีก้ายี่สิบสี่ชั่วโมงบาย